โอ๊ยมันแสบว่ะ
แอร์ แอร์เดี๋ยวสิแอร์ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะเขาเป็นเจ้านายผมอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาทำแบบนั้น
ไม่เป็นไร ฉันเชื่อใจคุณ
วันนี้หัวหน้าชวนไปทานข้าวคุณไปด้วยกันกับผมนะ
อ๋อ คุณดูสภาพฉันสิ ฉันไม่กล้าไปหรอก ฉันอายอะ
ไม่ได้คุณต้องไปกับผม ไม่งั้นเนี่ยเราจะเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้นะ
ก็ได้ค่ะ
ฉันได้ยินก๊อฟพูดถึงแฟนบ่อยมาก <laughs> พอมาเจอตัวจริงเธอสวยเหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ก๊อฟ ฉันมีของอะไรจะให้เธอด้วย ในฐานะที่ เธอทำงานได้ดีแล้วก็ รู้ใจฉันมากที่สุด
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับมันมีค่ามากเกินไปอะ
ของที่ฉันให้ไปฉันไม่เคยรับคืนถ้านายไม่ชอบก็แค่เอาไปทิ้ง มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันใส่ให้ดีกว่า ตอนนี้สถานะนายอะเปลี่ยนไปแล้วนะ อะไรที่มันเก่าอะก็ทิ้งมันไปเถอะ อะไรที่ควรเปลี่ยน ก็เปลี่ยนมันไปซะ ส่วนเรื่องเงินน่ะ นายไม่ต้องห่วงมีฉันอยู่ทั้งคน
คือว่าผม
จะเกรงใจอะไรล่ะ เป็นไงแอร์ถือว่าสวยไหม
สวยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจหรอกเอาเป็นว่าเราสั่งอาหารกันเถอะ
งั้นฉันขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมมาเป็นเพื่อนนะ
เธอนั่งสั่งอาหารอยู่ที่แหละ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนแอร์เองพอดีฉันอยากเข้าห้องน้ำอยู่ดีด้วย นี่เธอคบกับก๊อฟมานานแล้วหรือยังอะ
ก็ ประมาณ5 ปีอะค่ะ
5 ปีเลยเหรอ นี่แอร์เธอเคยได้ยินเรื่องดอกฟ้า กับหมาวัดไหม
นี่คุณกำลังจะพูดเรื่องอะไรคะ
ฉันคิดว่า สภาพเธอตอนเนี้ย <laughs> มันไม่เหมาะสมกับก๊อฟเลยสักนิด
จะเหมาะหรือไม่เหมาะ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะคะ
นี่เธอนี่เห็นแก่ตัวจังเลยเนาะเธอก็รู้ว่าฉันสามารถเปลี่ยนชีวิตของก๊อฟได้แล้วนี่เธอยังจะมามัดก๊อฟไว้อีกเหรอ
แต่ก๊อฟเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ฉันรู้ แต่เธอไม่อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จด้านการงานหรือไงไม่อยากเห็นเขาอยู่แบบสุขสบายเหรอ
ผมขอโทษด้วยนะครับผมคิดว่าผมไม่เหมาะกับงานนี้ผมขอลาออกครับ ไปแอร์
ก๊อฟ หรือว่า ก๊อฟจะกลับไปทำงานกับเขา
แอร์เห็นเขาเป็นคนยังไงอะ ต่อให้เขามีข้อเสนอดีแค่ไหนเนี่ย ก๊อฟก็จะไม่ทิ้งแอร์ไปหรอกนะ ก๊อฟไม่เชื่อหรอกนะ ว่าก๊อฟจะหางานใหม่ไม่ได้อะ
ยินดีด้วยครับ แล้วต้นเดือนเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ฮัลโหลครับ โอเคครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เราคงร่วมงานกันไม่ได้แล้วอะ
ฮะ ทำไมล่ะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่คุณยังไม่เหมาะสมอะ
คุณมีความสามารถมากๆนะคะ เราตกลงรับคุณเข้าทำงานค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แต่ ความสามารถของคุณยังไม่เหมาะกับที่นี่นะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
มันหมายความว่ายังไงอะครับผมไปสัมภาษณ์งานมา 3-4 ที่แล้ว ทุกที่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้หมดอะ ผมขอถามเลยนะครับผมไม่เหมาะสมยังไงอะ
ไม่ใช่ว่าไม่เหมาะสมหรอกค่ะ แค่คุณไปทำให้ใครบางคนเขาโกรธ
สวัสดีกอล์ฟ มีธุระอะไรกับเจ้านายเก่าเหรอ
คุณคิดว่ายังไงล่ะ
สงสัยช่วงนี้คงสัมภาษณ์งานแย่ละสินะ
ผมคิดว่าคุณจะทำเกินไปแล้วนะครับ
กอล์ฟทำไมเธอต้องขึ้นเสียงใส่ฉันด้วยฉันก็แค่อยากให้นายรู้ไว้ว่า นอกจากฉันเนี่ย นายก็ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว
คุณจำไว้เลยนะครับต่อให้ผมอดตายเนี่ยผมก็ไม่กลับไปหาคุณแน่นอน
ออกไป
หนูขอร้องแล้วค่ะให้หนูเช่าอีกสักคืนสองคืนนะคะ ถ้าคุณป้าไล่หนูไปวันนี้ หนูจะไปอยู่ไหนล่ะคะป้า
เธอจะไปอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของเธอออกไป
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจ้าของหอพักอะ เขาไล่เราออกคืนนี้เลยอะพี่
นี่คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่เราออกแล้วเงินมัดจำที่เราจ่ายไปล่วงหน้าล่ะ
เงินมัดจำเหรอ นี่ไงฉันเตรียมไว้แล้ว
แล้วทำไมไล่เราออกด่วนขนาดนี้ทำไมไม่แจ้งเราล่วงหน้าก่อน
เพราะฉันเป็นคนสั่งเอง
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันก็แค่อยากให้นายออกไปจากที่นี่วันนี้ตอนนี้ เพราะว่าหอพักที่เนี่ย ฉันซื้อไว้หมดแล้ว
คุณต้องการอะไรกันแน่
ฉันต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่นายยังไม่เข้าใจอีกใช่ไหม
ก๊อฟ ใจเย็น เราไปกันเถอะ
อุ่นขึ้นไหม
อืม
ขอโทษนะ ที่ทำให้ลำบากอ่ะ
ก๊อฟพูดอะไรแบบนี้อะ แค่มีก๊อฟอยู่ด้วยอะ แอร์อยู่ที่ไหนก็ได้แอร์ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
นั่นใครพูดคะ
ผมเองอะ
ฮะคุณชายใหญ่ คุณผู้ชายคะคุณผู้ชายคุณชายใหญ่โทรมาค่ะคุณผู้ชายคะ
ฮัลโหลก๊อฟนี่แกคิดได้แล้วเหรอแกจะกลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจะกลับไปแต่ผมมีเรื่องอยากให้คุณปู่ช่วย
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G-O-D. Maybe this cold and I'm talking like.
วางใจได้เลยค่ะงานนี้ผ่านฉลุยแน่ๆก๊อฟนี่ นายคิดได้แล้วเหรอ
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมก๊อฟวิชยพงศ์ เจ้านายคนใหม่ของคุณ
<laughs> นี่ ก๊อฟนายเล่นตลกอะไรอยู่เนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลเบล
ท่านประธาน
คุณก๊อฟวิชยาพงศ์เขาคือประธานคนใหม่ของเรา เขาซื้อหุ้นบริษัทของเราไว้หมดแล้ว
ก๊อฟ บอสคะ คือฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วที่ไปดูถูกคุณแล้วก็ไปกระทำคุณสารพัดอะ คือ บอสฟังฉันก่อนค่ะ
นี่คุณคิดว่าผมเนี่ยจะยกโทษให้คุณไหม
บอสคะ
คุณจะทำอะไรผมเนี่ยผมไม่แคร์หรอกนะแต่ที่คุณทำกับแฟนผมเนี่ยผมทนไม่ได้ ไสหัวออกไป
บอสคะ ให้โอกาสฉันนะคะ ไม่อะบอสฟังฉันก่อนค่ะบอส
มานี่
เดี๋ยว ถ้าคุณจะหางานใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ไปหางานที่ต่างจังหวัดนะ เพราะในกรุงเทพเนี่ย ไม่มีที่ไหนรับคุณแน่